ปัญหาหนักอกหนักใจของพี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านเลยนะครับ ในเรื่องของการทำคลิปนั่นก็คือการละเมิดในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง แต่คลิปนี้นะครับผมจะบอกให้ทุกท่านได้รู้ว่านะครับท่านสามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่าเพลงไหนนะครับเพลงไหนเพลงใดที่ท่านนำไปประกอบในคลิปของท่านแล้ว มันจะมีส่วนแบ่งรายได้ให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง 80% เราได้ 20% และเพลงไหนที่มันไม่มีค่าลิขสิทธิ์คือใช้ฟรีนะครับคลิปนี้มีคำตอบและชัดเจนมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หลังจากที่ท่านดูคลิปนี้จบแล้วท่านจะถึงความกระจ่างในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ท่านที่ผ่านเกณฑ์และไม่ผ่านเกณฑ์ก็สามารถใส่ได้ทุกคน ย้ำนะครับ จะได้รับเชิญหรือไม่รับเชิญ จะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ สามารถใส่ได้ทุกคน เพียงแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ มันก็จะไม่ได้แบ่งในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงค่าลิขสิทธิ์เพลง แต่ท่านใดที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ก็จะถูกสรรปันส่วนนะครับในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาเป็นอัตราส่วน 80 กับ 20 แค่นั้นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมาดูกันเลยครับว่าดูกันอย่างไรครับ เข้ามาที่ตรงคลิป Reel ของเรานะครับที่เราสร้างปกตินะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นนะครับก็ให้เลือกคลิปที่เราต้องการอยากจะแชร์ไปให้พี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำเป็นภาพนิ่งก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้มีเสียงไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกหลายรายการนะครับตัวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับกดถัดไปถ้าเป็นวิดีโอก็กดวิดีโอปกตินะครับ อันนี้คือตัวอย่างเป็นภาพนิ่ง เพราะว่ามันจะไม่มีเสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอมาแทรกในคลิปของผมนั่นเองนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะหลักการเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปก่อน ตัวนี้นะครับ ให้เราดูเมนูตรงนี้นะครับคำว่าเสียงตัวแรกนะครับ เสียงตัวแรก ตัวที่ 2 ข้อความอันนี้คือเราใส่ปกติอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเอฟเฟกก็คือปกติสติกเกอร์ก็ปกติ คือทำเป็นคลิปที่เราเคยทำปกตินั่นเองเนาะกดคำว่าเสียงครับ ตรงนี้นะครับให้ดูคำว่าเพิ่มเพลงนะเพิ่มเพลงกดเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็จะมีเมนูเพลงขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้แหละครับ เพลงทุกเพลงมันจะแสดงในเรื่องของข้อความด้านล่างของเพลง ยกตัวอย่างเพลงแรกนะครับบรรเลงเพลงพิณเพลงพิณนะครับบรรเลงพิณเนาะบรรเลงพิณนะครับ ส่วนแบ่งรายได้เห็นไหมครับ ตัวหนังสือสีดำๆด้านล่างของใต้ชื่อเพลงเห็นไหมส่วนแบ่งรายได้บ่งบอกว่าเพลงนี้จะต้องแบ่งจ่ายรายได้ให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ ท้องทุ่งนาส่วนแบ่งรายได้ ลายฝนฮัมฮอนส่วนแบ่งรายได้ จะมีในเรื่องของการแบ่งจ่ายรายได้เกือบทุกเพลง ทีนี้แล้วในส่วนของเพลงที่ไม่ต้องจ่ายในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ล่ะ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ล่ะครับ ยกตัวอย่างเพลงนี้ครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ สีแดงๆ ตรงนี้เพลง Happy Days นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงฝรั่ง จะระบุไว้ชัดเจนว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์ ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เท่าที่ผมเปิดดูนี่คือส่วนมากจะเป็นเพลงของประเทศไทยเรานี่นะครับ มีแต่ค่าลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับ หนุ่มภูไทนะครับ เนี่ยชื่อของเจ้าของค่ายเจ้าของเพลงนะครับ ตุยอะไรเนี่ย เชียงรำนะครับ ดาวเหนือ ผ่อนคลายนะครับ อันนี้คือเป็นเจ้าของเพลงเนาะ ส่วนเพลงที่มันไม่ค่อยมีการจ่ายแบ่งรายได้เนี่ย มันจะเป็นเพลงหรือดนตรีของฝรั่งนั่นเองนะครับ เพลงหมูเด้งเห็นไหมครับ เพลงหมูเด้งนี่ของกรัดเนาะ ก็จะมีส่วนแบ่งรายได้ อันนี้ให้ทุกท่านไปอ่านเอาเองนะครับ มันเยอะมากเลย ขึ้นอยู่กับว่าท่านอยากจะนำเพลงไปประกอบในคลิปของท่านหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านนะ เขาไม่ได้บังคับเนาะ เขาไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องใส่หรือไม่ใส่ ถ้าท่านไม่ใส่นะครับ ท่านก็ใช้ดนตรี ท่านก็ใช้คลิปของท่านปกตินี่แหละ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่าน เพราะอัตราการแบ่งรายได้นะครับของการใส่เพลงนะครับ มันอยู่ที่ 80 20 คือเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ 80 เราได้ 20% นั่นเองนะครับ หลังจากที่จบเรียบร้อยเนาะ ก็เขียนคำอธิบายเหมือนเราทำคลิปปกตินี่แหละนะครับ หลังจากนั้นก็กดแชร์ อันนี้คือจบนะครับ อันนี้คือจบ ทีนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะใส่เพลงหรือไม่ใส่เพลง เลือกเอาครับ เพลงที่มีลิขสิทธิ์และไม่มีลิขสิทธิ์แค่นั้นเองเนาะ อยากจะฝากให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้คือท่านจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ หรือท่านนะครับจะได้รับอนุญาตไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่เพลงหรือไม่ใส่เพลงก็ตาม ท่านสามารถใส่เพลงได้ทุกคน ทุกคนสามารถใส่เพลงได้ แต่จะต้องแบ่งจ่ายในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ ท่านใส่เข้าไป มันมีรายได้เกิน ท่านจะต้องมีส่วนแบ่งให้กับค่ายเพลงแค่นั้นเองนะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้ครับ